Halo Effect มันคือการพยายามสร้างภาพลักษณ์ที่เพิ่มคุณค่าให้กับแบรนด์นั่นแหละจริงๆมันก็เป็นเรื่องของ
ครับ
branding แบบหนึ่ง แต่ Halo Effect มันจะมีผลมันคำว่า effect อ่ะคือมันจะมีผลที่ผูกพันไปต่อการทำธุรกิจหรือแบรนด์ต่อเนื่องยังไงมันไม่ได้พูดแค่เรื่องคนซื้อแบรนด์นี้สินค้านี้
อืม ระยะยาว
Halo Effect คือความพยายามที่จะทำให้มันเกิดโดมิโน
อืม
ในมุมของ consumer ส่งผลไปสู่การทำธุรกิจ หรือการนำเสนอสินค้าหรือบริการของแบรนด์ในเรื่องต่อๆไป รวมถึงการวางกลยุทธ์ของแบรนด์ บางทีเราอาจจะไม่จำเป็นต้องตั้งราคาถูกเสมอไปก็ได้นะครับ เพราะเราบอกแล้วราคาก็เป็นภาพลักษณ์หนึ่งของแบรนด์ แบรนด์ที่พยายามมองตัวเองในราคาที่ถูกเกินไป
ครับ
ก็บางครั้งก็จะมีภาพลักษณ์แบบนั้น
อ่า
ฉะนั้นวางกลยุทธ์ตรงนี้ให้ดีบางทีเราอาจจะขยับตัวเองขึ้นไปอยู่ในตลาดที่ขายสินค้าราคาสูงสักหน่อยก็ได้นะครับ
ครับ โดย visual ด้วยความน่าเชื่อถือด้วย social proof ต่าง
ใช่ นะครับ แล้วสรุปแล้วผมว่า Halo Effect มันเป็นเรื่องที่ใช้กันมานาน แล้วมันเป็นพื้นฐานหนึ่งในเชิงจิตวิทยาของ branding ที่นักการตลาดต้องใส่ใจ แล้วก็พูดกันในเชิงของ visualization